จากรูปนะคะ ข้อ สาม กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ ซี ดี ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ การเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแปลว่ามีด้านประกอบมุมยอดเท่ากันนะคะ และก็กำหนดให้สามเหลี่ยม บี ซี ดี เนี่ยนะคะ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกเช่นกัน ก็แปลว่าจะต้องมีด้านประกอบมุมยอดเท่ากันด้วยนะคะ จากนั้นโจทย์กำหนดมุม A มาให้ค่ะว่าเท่ากับ สามสิบ จงหามุม บี ซี เอ นะคะ ก็คือมุมนี้ว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะ คุณครูให้มุมเบอร์แต่ละส่วนเนี่ยนะคะ เป็นส่วนประกอบก่อโดยให้มุมนี้เป็นเบอร์หนึ่งละกันนะคะ มุมตรงนี้ให้เป็นเบอร์สองนะคะ มุมตรงนี้ให้เป็นเบอร์สาม แล้วก็ตรงนี้เป็นเบอร์สี่ และนี่คือเบอร์ห้าละกันนะคะ จะได้สะดวกในการเรียกเนาะ เพราะฉะนั้น จากรูปค่ะ เด็กๆจะรู้วิธีการหาคำตอบได้โดยง่ายเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเริ่มจากการพิจารณาที่รูปสามเหลี่ยม เอ ซี ดี ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่ามุม C นะคะ มุม ซี เอ ดี นะคะ หรือว่ามุม A ของเราเนี่ย มีขนาดเท่ากับ สามสิบ องศา นี่คือโจทย์เนี่ยกำหนดมาให้เรานะคะ จากนั้นค่ะ เรารู้ว่าสามเหลี่ยมเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และก็สามเหลี่ยมจะต้องมีมุมภายในรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เด็กๆจะรู้ทันทีเลยว่ามุมที่ฐานทั้งสองเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ นั่นก็คือมุมเบอร์หนึ่งกับมุมเบอร์สองเนี่ยต้องเท่ากันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นมุมที่ฐาน ของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ แล้วเราก็รู้ว่ามุม สามสิบ ไปบวกกับมุมเบอร์หนึ่งและมุมเบอร์สองเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะเป็นขนาดของมุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเสมอนะคะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้เรารู้ว่าเบอร์หนึ่งบวกเบอร์สองเนี่ยจะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วย สามสิบ นะคะ นั่นก็คือมุมเบอร์หนึ่งเบอร์สองบวกกันเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แต่จากเหตุเรารู้ว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองต้องเท่ากัน จึงทำให้รู้ว่าเบอร์หนึ่งและเบอร์สองจะต้องมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสองนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า องศานั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ไปพิจารณาที่รูปสามเหลี่ยมต่อไปค่ะ ก็คือพิจารณาที่รูปสามเหลี่ยม บี ซี ดี นะ ซึ่งเขาก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วอีกเช่นกัน เราก็เลยรู้ว่ามุมเบอร์หนึ่งของเราตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเท่ากับเบอร์สามแน่นอนเนาะ เหตุผลเพราะว่าเขาเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองนะคะ จะมีขนาดเท่ากันอยู่แล้วนะคะ อ่า พอเราทราบแบบนั้นนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้รู้ว่าเบอร์หนึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบห้า เบอร์สามก็เลยต้องเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ด้วยนะคะ เพราะว่าใช้สมบัติของการเท่ากันนั่นเอง เด็กๆก็เลยรู้ว่าเบอร์หนึ่งและเบอร์สามเนี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศานะคะ จากนั้นค่ะ เราไปรู้อีกว่ามุมเบอร์หนึ่งบวกมุมเบอร์สามและบวกมุมเบอร์ห้านะคะ จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะเป็นขนาดของมุมภายในที่รวมกันของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่หนึ่งบวกสามเนี่ยรู้แล้วว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าหนึ่งก็เจ็ดสิบห้า สามก็เจ็ดสิบห้า บวกเบอร์ห้า เบอร์ห้านะคะ ยังไม่รู้ แต่รู้ว่ารวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จึงเป็นเหตุให้รู้ว่ามุมเบอร์ห้าค่ะ จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เบอร์ห้าจึงมีขนาดเท่ากับ สามสิบ องศานั่นเองนะ พอได้มุมเบอร์ห้าเท่ากับ สามสิบ องศาเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการหามุม บี ซี เอ นั่นก็คือมุมเบอร์สี่ตรงนี้ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยใช้สมบัติที่รู้ว่ามุมเบอร์สองเนี่ยนะคะ เป็นมุมใหญ่ เรารู้แล้วว่ามุมเบอร์สองก็ต้องเกิดจากเบอร์สี่บวกเบอร์ห้าใช่ไหมคะ ซึ่งเบอร์สองเรารู้แล้วว่ามีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศาที่เราทำมาเมื่อสักครู่ ก็เลยได้ว่า เจ็ดสิบห้า เท่ากับมุมเบอร์สี่ ยังไม่ทราบเพราะว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหา บวกเบอร์ห้า ก็คือเพิ่งทำเมื่อสักครู่ได้ สามสิบ นะคะ แก้สมการค่ะ จึงได้มุมเบอร์สี่ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ลบ สามสิบ นะคะ เท่ากับ สี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบได้ว่ามุม บี ซี เอ ที่ตามหานะคะ เท่ากับ สี่สิบห้า องศาค่ะ